บ่าย 3แล้ว รวดเดียวเลย
โอมก่อน เราโอมก่อน โอ เราเคลื่อนตัวมาที่ทางด้านซ้ายมือของคนไข้ เราจะวัดกำลังก่อน อันนี้เป็นท่าดึงบูโดนะคะเขาเรียกที่ผ่านมาเราเรียนเราจำไม่ได้ก็เอาบูโดนี่แหละกระเถิบลงไปอีก โอเค เอามือของคนไข้ทางด้านซ้ายไปแตะที่
จากหน้าผาก
มือขวา ของเราจับที่ข้อมือของคนไข้ มือซ้ายจับที่หัวไหล่ เราจะผลักมาให้คนไข้ดันขึ้น อ้าว ต้าน โอ
ต้านกั้น
ย ไม่มีแรง อ้าว ต่อไปหูขวา ติ่งหูขวา
หู
ต่อไปติ่งหูซ้าย
จุดที่สอง
เกือบเพี้ยนเลย
พูดให้ถูกนะพูดให้ถูกนะ
ต่อไป ท้ายทอย ต่อไปท้ายทอยซ้าย ต่อไปไหล่ขวา ต่อไปไหล่ซ้าย โอเค ทีนี้ไม่มีแรงใช่ไหม เรามาเพิ่มพลัง เอามือของเขาใส่ที่หน้าผาก ทีนี้เราทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เลข 11 อยู่ตรงข้อมือขึ้น
ทิ้งไหนเลข 11
ลง ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ซ้าย ขวา ทีนี้เราก็ล็อกเลย ล็อกมือแบบนี้ ล็อกกล้ามปูนะคะ ล็อกแบบนี้ ล็อกนิ้วโป้งดึงค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยไม่ได้เลยวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ทีนี้สลับมือ
ครั้งหนึ่งมันจะดัง
ใช้มือด้านขวาไปแตะที่หน้าผาก มือด้านซ้ายของคนไข้นิ้วโป้งจะอยู่สะดือ นิ้วก้อยจะอยู่ตรง หัวเน่านะคะ ทีนี้เราจะมาเขย่าขวาขาเขย่าขาข้าง ซ้ายของคนไข้ของเรา เขย่า
ขยับซ้ายและขวา
เราไม่ต้องล็อกก็ได้ อันนี้เราจะล็อกก็ได้
ต้องพูดใหม่นะ
เราล็อกก็ได้ แล้วล็อกเหมือนเดิมค่ะใช้ขาด้านซ้ายขึ้นมาล็อกขาของเขาไว้ แล้วก็เขย่า เขย่า เขย่า หมุนออกก่อน หมุน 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 หมุนเข้าที่หมุน หมุน หมุน เขย่า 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 เหมือนเดิมค่ะ กระตุกเหมือนเดิม กระตุกเหมือนเมื่อเช้า กระตุกรอบสองอีกทีนึงหลังเท้า โอเค วาง ทีนี้ก็ดึง นิ้วโป้งคือ C1 ถึง C 1 ถึง C 7 นิ้วชี้
สี่เจ็ด
T1 ถึง T7 นิ้วกลาง T8 ถึง T12 นิ้วนาง
L1 ถึง L5
L1 ถึง L5 นิ้วก้อย toxic
ท้องติด
หรือ S นั่นเอง ทีนี้เอาขาขวาขึ้นมา ให้เขายัน หัวเข่าเราไว้เขย่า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 เอาหมุนหมุนหมุน
เขย่าเขย่าแล้วก็หมุน หมุนหมุน
หมุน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 เข้าหมุนออกนะคะเขย่าเขย่าเขย่ากระตุกยืดยืดยืดแล้วก็กระตุกสองรอบ แล้วก็ หลังเท้า ดึงนิ้วเท้า นิ้วโป้งอะไรนะคะ C
หนึ่ง
C7 ดังๆ ที่นิ้วชี้ T1 ถึง T7 นิ้วกลาง T8 ถึง T12 นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย toxic
L5 ท็อกซิก
ทีนี้เราย้ายตัวเข้ามาทางด้านขวาของเรา โอเค
ทัน
จับข้อมือเป็นเลข11อ้าว ยกขึ้น กดลง
ไป
ไปซ้าย ไปด้านขวา ยกขึ้น กดลง ซ้าย ขวา เขย่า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 นวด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 
ดึงนิ้ว
อ้าวล็อกนิ้วโป้งเลย ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางล็อกนิ้วโป้ง
ดึงนิ้ว
ดึงนิ้ว โอเค ทีนี้เสร็จแล้วเราจะมา อุ้ยแม่ตก <laughs> เราจะมาอะไรก็ เราจะมาอุ้ยแม่ใช่ไหมเกือบล่วงมาแล้ว
กลับมาที่เก่า
เราจะ มากลับมาทางด้านซ้ายเพื่อจะมาวัดกำลังรอบที่สอง
อาจารย์อาบน้ำสองรอบอย่างนั้นนะ
เหมือนที่ ใช่ สองรอบ
สามรอบ
ใช้มือขวาจับไปที่ข้อมือเหมือนเดิม มือซ้ายจับไปที่หัวไหล่ลองดูซิขอเช็คดิโอ้แข็งแรงขึ้นมากช่วยกันทำมาหากิน
เช็ค ดันกันต่างคนต่างดัน
ต่อไปหู
แล้วหูสอง
ขวา ต่อไปหูซ้าย
หูที่สาม
ต่อไป
ท้ายทอย
ท้ายทอยขวา เท้าทอยท้ายทอยซ้าย บ่าขวา
บ่า
บ่าซ้าย แรงยังไม่ค่อย 100% แรงยังไม่ค่อย 100% เราจะทำยังไงต่อทีนี้ เราก็จะมาเอิ้นขวัญเขานะคะ มา ทีนี้ ของขวัญอย่างก็มือด้านซ้ายไปจับไปที่ท้ายทอย คนไข้มือด้านซ้ายจับไปที่ท้ายทอย
ท้ายทอยหรือบ่า
ทีนี้เราเอิ้นขวัญ ขวัญเอ้ยขวัญมาก่อน ขวัญเอ้ยขวัญมาบีบีบนวดๆนะคะ
ใช่ นั่นแหละ
ขวัญเอ้ยขวัญมา พระอาจารย์ตกน้ำนะคะ ขวัญเอ้ยขวัญมา ทีนี้อีกเหมือนเดิมเรายกขึ้น ดันกดลงไปซ้ายไปขวาอีกทีนึงขึ้น ลงแขนตึงๆซ้ายขวาล็อกนิ้วโป้งนิ้วโป้งคืออะไรคะ C1 ถึง C7 นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย อะไร เหมือนเดิม เขย่า เขย่าขาขวา
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เขย่าขาขวาเอามือของคนไข้ให้คนไข้สอดไอ้อย่างก่อนนะใต้ เอามือทางด้านซ้ายของคนไข้คว่ำลงแล้วก็สอดเข้าไปที่เอว ใต้เอวถูกแล้วค่ะแม่
แตะไหล่ใช่ไหม
แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งแตะไหล่ มืออีกข้างหนึ่งมือขวาแตะไหล่ แตะไหล่ก็ได้แตะคอก็ได้ที่เรามีปัญหาที่เราปวด ทีนี้เราก็เอาขา ข้างซ้ายขึ้นมาให้เขายันที่หัวเข่าเราไว้ เขย่าขาขวาเขย่าเขย่าเขย่าเหมือนเดิมหมุนหมุนหมุน หมุนเข้าค่ะ อ๋อใบประกาศอยู่ตรงนั้นค่ะพระอาจารย์นะคะที่ตรงบาทอะค่ะ ทีนี้เราก็ดึงดึงดึง step แรกก่อนยืดยืดแล้วก็ดึงกระตุก step ที่สองหลังเท้าดึงดึงดึงแล้วก็กระตุก ทีนี้เรามาท่องกันนิ้วโป้ง C1 ถึง C7 นิ้วชี้ T1 ถึง T7 นิ้วกลาง T8 ถึง T12 นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อยทับ10โอเคทีนี้เอาขาเข่าขวาขึ้นมาให้เขาดันไว้ เขย่าขาขวาหนึ่งตึงตึงโอ้โหดึงเด้งดึงดีมากนะคะ หมุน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 แล้วก็หมุนเข้าหมุนเข้า หมุนเข้าใบประกาศพระอาจารย์กำลังเซ็นให้เราเด้อยืดนะใครจะผ่านไม่ผ่านไม่รู้พระอาจารย์มีสอบด้วยเด้อ ยืดยืดยืดแล้วก็กระตุก step ที่หนึ่ง step ที่สองหลังเท้า เอาใครท่องนิ้วโป้งถึงนิ้วก้อยไม่ได้นี่พระอาจารย์ให้ใบประกาศเด้อ นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง C1 ถึง C7 นิ้วชี้ดังๆโอเคนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย โอ้ยเก่งมาก ทีนี้เราก็ เอามือทางด้านซ้ายของคนไข้ของเราขึ้นมา เอามือของไข้ขึ้นมาทีนี้ยืดแขนตึงๆกดขึ้น กดลง ซ้าย ขวา กดขึ้น กดลง ซ้าย ขวาไปเลยขวัญมามาอยู่กับเนื้อกับตัวนะพระอาจารย์ถนอม ตกงานถึงสองกัน ดึงนิ้วโป้ง นิ้วโป้ง นิ้วกลางไม่มีใครท่องกับเราเลยนิ้วก้อย ต่อไปเราจะมาอย่างก็มาเช็คกำลังเหมือนเดิม
ทำไมเมียงมันชัดกับมันตา
เช็คกำลังค่ะเอานิ้วโป้งของคนไข้ทางด้านซ้ายมือขึ้นมาวาง ตรงจุดอิ่งถัง เราก็จะมาอยู่ทางด้านขวามือของคนไข้ เช็คกำลังมือขวาจับไปที่ข้อเราเริ่มก่อน เอามือโอเค แล้วมือซ้ายจับไปที่หัวไหล่ไปกด จุดที่สองหูติ่งหู จุดที่สามหูซ้าย จุดที่สี่ไหล่ขวา เอ้ยท้ายทอยขวา จุดที่ห้า ท้ายทอยซ้าย จุดที่หก ไหล่ขวา จุดที่เจ็ดไหล่ซ้ายโอเค แข็งแรงมาก ต่อไปเราจะดึงคอ เราจะเอาผ้าสอดเข้าไปใต้คอก่อน เรานั่งลงก่อนนะคะดึงหมอน ดึงหมอนออกมานิดนึง ดึงหมอนออกมานิดนึง แล้วเราก็คลายคอเขาก่อน คลายคอก่อนค่ะคลายที่คอก่อน นวดคลายคอคลึงคอก่อนนะคะ ของนัทนี่ไม่ต้องมีใครจับขาเลยน้ำหนักตัวนิ่ง
จับ
มันนิ่งพี่บอลช่วยน้องไหม <laughs> อ้าวคลายเสร็จแล้ว เราก็ล็อกคาง
พันผ้า
ไล่คอไล่อึบหนูจะไล่ดู อันนี้นะคะเราจะล็อกตรงคางพอดีให้ได้คาง จับตรงล็อกตรงคางนะคะแม่ไม่ต้องช่วยเนาะนี่ล็อกคาง ระดับที่เราจะดึงนะคะเราลองขยับดูคอก่อน ระดับแขนกับหูแขนกับหูของคนไข้จะเป็นระนาบเดียวกันระนาบเดียวกันกับเรา แบบนี้นะคะเราค่อยดึงกระตุกโอเคไหม จะแบบนี้นะแล้วเราค่อยดึงพร้อมกันอันนี้ถูกค่ะอันนี้ไม่ถูกค่ะเนี่ยอันนี้เป็นล็อกลงมาใหม่ อันนี้ก็คือแบบนี้เนาะเราจะทับตรงคอตรงนี้ แบบนี้ระดับที่เราจะดึงก็คือผ้าจะไม่แน่นไม่หลวมเกินไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้ แบบนี้ระนาบเดียวกับหูเนี่ยค่ะ เราจะอยู่ในท่านี้หรือท่านี้ก็ได้เนี่ยให้มันจะได้มีแรงท่านี้ก็ได้จะได้มีแรงเอาเข่ายันตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีแรงแบบนี้เดี๋ยวนะ ระดับหมอนตรงนี้ได้ ถูกค่ะ ถ้าตังไว้นี่ ก็มืออีกนิดนึงโอเคเนี่ยค่ะ มือกับหู ไม่ดึงขึ้นค่ะ ดึงมาหาเรา ดึงเข้าตัว
ย่อ
ถูกแล้วค่ะ แต่ว่าทีนี้มันจะตกคางแล้วเวลาดึงมันจะตรงนี้มันจะเจ็บ ทำไม อันนี้ไม่ต้องเงยหน้านะคะ ให้มันระดับหน้าตรงๆ เอาระดับนี้ค่ะจำไว้นะเนี่ย มันจะล็อกคาง ล็อกปลายคาง เห็นไหมล็อกปลายคาง ตรงนี้จะไม่ดึงเขานะ เวลาเราดึงกระชาก
หนึ่งสองสามปึ๊บเลย ได้
ได้ไหมคะ เอาดึงมาแล้วเหรอคะ ดึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะพี่จะทำอะไรพี่ไว้
เดียวนี่แสดงว่าใช้ได้แล้ว ระวังหงายหลังด้วยนะตกลงเตียงนี่มันเหรอ โอ้ ใช้ได้เลย
ทีนี้เราก็จะดัดคอในท่านอนหงาย
คออกเอวเลย
ไม่ดัดคอแล้วค่ะ
ใช่คออกเอว
ทีนี้เราจะดัดคอในท่านอนหงายนะคะ ย้ายตัวเองมาอยู่ทางด้านซ้ายมือ ไอ้ ทำไม กูร้าย
ไม่ต้อง
เอาเราอยู่ขวามือป้าสีแม่สีพี่สี โอเค มือซ้ายล็อกตรงหลักท้ายทอย มือขวา ล็อกที่ปลายคาง ยืด
แบบนู้นใช้ตามอาจารย์
เหมือนเดิม
นั่นแหละ ปึ๊บยืดอ่ะ
โอเค เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาทำท่าวิ่งกัน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ข้างเดียวเหรอ
เอ้าทำสองข้างค่ะ ลืม เอ้าแม่สี เรามาอยู่ทางด้านขวานะเมื่อกี้เราเสร็จไปแล้ว ใช้มือขวาสอดเข้าไปตรงท้ายทอย
จะจบแล้วยังมือวางไม่ถูกเลยเนี่ย
มือซ้าย มาที่ปลายคาง เอาใหม่ เรามาอยู่ทางด้านขวามือของเรา
จะจบแล้วมือยังไม่ถูกเลย
มือเรามาอยู่ทางด้านขวามือของเรา อยู่ตรงมุม อ้าขาขึ้น มือขวาจับไปที่ท้ายทอย ฟังอยู่กันนะ มือขวาจับไปที่ท้ายทอย มือซ้าย ล็อกที่ปลายคาง ย่อตัวลงนิดนึง ย่อตัวลงนิดนึง ยืดค่ะ ยืด ยืด แบบนี้ แล้วเราพอสุดแล้วเราก็ ตวัด เรียบร้อย ต่อไปเป็นท่ากลิ้ง เราจะไปอยู่ทางด้านซ้ายมือของคนไข้
ท่าก่อนท่าก่อน
ใช้มือซ้าย ดึงไหล่ขึ้นมา ดึงไหล่คนไข้ขึ้นมา หาตัวเรา มือของเราทำเป็น กดไลค์อย่างนี้ กดลงไป แล้วก็ผลักศอกของเขาลงไปให้นอนหงาย นอนหงายเสร็จแล้วเราก็ ทิ้งน้ำหนักตัวลงไป อีกทีขยับ
แต่พี่จะเก่ง
ต่อไปทีนี้นอนให้คนไข้นอนตะแคงมาทางด้านเรา
นอนตะแคง
ขาล่างเหยียดตรง ขาบนงอ ดันเข่าของเขาขึ้นมาให้สุด ให้คนไข้มองบนเพดานนับจิ้งจกรอ ดึงแขนด้านขวาขึ้นมาเพื่อเปิดอก ดึงแขนขึ้นมา อย่าลืมดึงแขนของคนไข้นะคะ จับเพื่อเปิดอกแล้วให้เขาจับแขนของตัวเอง แขนด้านซ้ายสอดเข้าไปใต้จักแร้นะคะ หน้าขาของเราทับบนหน้าขาของเขา ขาไอ้มือขวาวางไว้ตรงที่สะโพกนะคะ เราจะบิดไปตามขาของเขานะคะ ตามองศาขาเขา ไม่สะเทือนใช่ไหมน้องตะแคงไปด้านนู้น ตะแคงมา ขาล่างเหยียดตรง ขาบนงอ มาดึงเปิดแขนของคนไข้ขึ้น ให้คนไข้มองบนเพดาน ทำเป็นท่านางงามจับแขนตัวเองไว้ ดันขาของเขาขึ้นมาให้สุดนะ ขาที่งอ สอดแขนเข้าไปใต้จักแร้ หน้าขาของเราทับหน้าขาของเขา อ้าวเสร็จ ตะแคงขึ้นมา ลุกขึ้นมา เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้าง จำบ้านได้ไหม คุณทำได้ บอกเพื่อนนี้คุณทำได้ ดีใจด้วย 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 อย่างน้อยก็ดึงท่าปูโดได้ ดีใจด้วย ใครจำปูโดได้ ใครจำปูโดได้ เย้ จำอะไรไม่ได้ จำท่าปูโดได้ก็ยังดี ดึงได้ จำไม่ได้ จำปูโดได้
คุณทำได้
เย้
ทำท่าปูโดจำท่าปูโดได้ป่ะ
ขอความร่วมมือเก็บเตียงพับเตียงช่วยกันนะคะ อย่าลืมเอาหมอนนะคะสอดไว้ในใต้เบาะด้วยใต้เตียง อันนี้ไม่ต้องก็ได้ค่ะ อันนี้พับไม่ได้ แต่เตียงลายหลุยอาจจะพับแล้วเอาหมอนเข้าไปใต้นี้ หากใครสนใจจะเอาเตียงไปใช้นะคะ เตียงอันเนี้ย ชุดละ 5,000 ใช่ถ้าเอาไปเอง 500 แต่หากให้เป็นค่าขนส่งจะเป็น 5,500 ค่ะ ค่าขนส่ง 500 มันพับเก็บได้ง่ายค่ะ มันสะดวกสบายแบบนี้ แต่อันนี้แข็งแรง ถ้าอยู่ในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เคยมีคนซื้อไปนักเรียนซื้อไปก็กลับมาซื้อของพระอาจารย์นี่แหละ เพราะว่ามันไม่แข็งแรงในอินเทอร์เน็ตมันถูกก็จริง มันเหล็กคนละอย่าง
กล้องไทย
ไม่ใช่ไม่โกง ดูสมันเต้